ชื่อน้องนาง เอ่อเป็นมะเร็งมาตั้งแต่ปีห้าสอง เอ่อคำเจอเอง แล้วหมอเขา บอกว่า เป็นมะเร็ง เอาไปตรวจเอาเอาก้อนเนื้อไปตรวจแล้วบอกว่าเจอเชื้อมะเร็งเขาให้ผ่าตัดก็เขาแนะนำว่าให้เราตัดออกเพราะมันเป็นเยอะแล้วหลังจาก ตัดไปแล้ว มันก็ยังมีอาการปวดอยู่ รู้สึกหดหู่มากเลยเสียใจทุกวันเลยมีคนแถวบ้านเขาแนะนำให้เรามากินเอนไซม์ก็เลยมากินก็เลยเออ กินได้หมดไปประมาณกล่องนึงรู้ร่างกายเราเราจะรู้เลยว่าคนเป็นมะเร็งร่างกายอาการมันจะเป็นแบบไหนพอเรากินไปปุ๊บ อาการมันจะรู้สึกว่าอาการข้างในมันดีมันมีความรู้สึกว่ามันสดชื่นแล้วอาการนั้นน่ะมันหายไปเองมันโดยที่เราไม่รู้ตัวใช่อาการปวดมันหายไปเองโดยที่เราไม่รู้ตัวว่ามันหายไปตั้งเมื่อไหร่ อยากจะชวนทุกคนที่ว่าเป็นแบบเราจะอาการจะมากหรือไม่มากก็อยากจะให้มากินตัวนี้เพื่อดูแลตัวเองรักษาตัวเองให้ดี อย่าอย่าให้มันเป็นไม่มากกว่านี้หรืออย่างคนที่ว่าเป็นอย่างอื่นไม่ต้องมาเป็นแบบเราแต่ว่าให้อยากให้ดูแลตัวเองอ่ะให้มากินตัวเนี้ยคือช่วยได้ดูแลได้มันทำให้ร่างกายเราดีจริงๆ